สวัสดีครับผมก็อยู่กับผม
เดินมา วัน
สวัสดีครับผมก็อยู่สิ
นี้มารวมตอนเฉย
ผมมัวแต่ทำคลิปช่อง SAM GAMING ผมจะบ้าเลยเนี่ยนี้ผม ก็ขออภัยด้วย
เดี๋ยว
มาถ่ายช่อง SAM GAMING บ้าง ผมมาพากย์การ์ตูนนี่แหละฮะ วันนี้ผมมาทำคลิปช่อง SAM GAMING หน่อยนึงเพราะว่า อีกเครื่องนึงมันทำคลิปไม่ได้ตั้งแต่ตอน ไม่ว่าจะเป็นเช้าไม่ว่าจะเป็นสายอะไรเงี้ยผมก็ทำคลิปไม่ได้แล้ว ด้วยก่อนน่ะช่อง SAM GAMING มีคนติดตามเยอะอยู่ พอจาก หลายๆวันไปก็ มันนึกถึงไหม ว่า ผมนั้นน่ะมีผู้ติดตามอยู่ ในช่องผมก็มีผู้ติดตามอยู่15คนแล้ว ตอนนี้มีอีกช่องหนึ่ง นี่ก็ประมาณนี้ เนี่ยอีกช่องหนึ่งครับ เราพาไปดูอีกช่องหนึ่งครับ นี่ก็คืออีกช่องหนึ่งของผม เนี่ย อีกช่องหนึ่ง SAM GAMING นะครับ ก็จะเป็นประมาณเนี้ยนั่นแหละ เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวว่า ผมกลับช่องผมก่อนนะ ผมไม่ได้จะดู Chicken Vader ซะหน่อย โอเคนะแค่นี้แหละ